วันนี้ขออนุญาตพาทุกคนมาที่สวน 15 ไร่ของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว ตำบล รางสายบัวจ้า นี่เป็นไร่มะพร้าวอ้อสวนมะพร้าวสิจ้าไม่ใช่ไร่มะพร้าว สวนมะพร้าว 15 ไร่นะคะ เพิ่งปลูกมาได้ประมาณ ยังไม่ถึง 3 ปีเต็มเนาะ ประมาณ 2 ปีกว่าๆเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้นะคะก็ตกลูกบ้างแล้ว วันนี้จะพาทุกๆคนมาดูมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้คือ 3 ปีนิดๆ ขอโทษทีบางต้นเนี่ยทำไมมันถึง 3 ปี ปกติเนี่ยปลูกเนี่ย 2 ปีกว่าๆก็จะได้ต้นลักษณะนี้ แต่ต้นเนี้ยต้องขอโทษที่เมื่อต้นคลิปพูดไปว่าไม่ถึง 3 ปี อันนี้ 3 ปีกว่านิดๆนะคะ เพราะว่าเราปลูกแซมในต้นมะม่วงแบบนี้ค่ะ สวนเก่าเป็นต้นมะม่วงเราให้เขาเช่าทำสวนมะม่วงนะคะ แล้วก็เอามะม่วงออก ก็คือปลูกมะพร้าวแซมไป มันถึงได้ใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโต ซึ่งปกติแล้วถ้าปลูกมะพร้าวในที่โล่งแจ้งแบบนี้นะคะ มันจะโตเร็วมาก แต่ถ้าเราไปปลูกใต้ต้นมะม่วงมันจะโตช้ามาก อันนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 3 ปีกว่าๆแล้วเห็นไหมคะ ตอมะม่วงยังไม่ตายเลยจ้า นี่ขนาดหยอดยาไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาดูเห็นสวนเรียมแบบนี้นะคะ <sighs> บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเราจะต้องฉีดยาหญ้าดูแล แล้วที่สำคัญน้ำสะอาดแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำมีปลานะคะ ซึ่งกว่าจะสะอาดแบบนี้ได้ เราก็ต้องเอาแหนออกก่อนนะคะ แล้วเอาปลามาปล่อย มันถึงจะไม่มีแหน มีขี้สาหร่าย มีขี้ตะไคร่ หรือแม้แต่กระทั่งขี้แดดนะคะ ขี้แดดก็จะลอยเป็นแพๆเหมือนกับสาหร่าย เหมือนกับตะไคร่ที่เป็นแผ่นๆนั่นแหละค่ะ วันนี้พามาดู อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ตอนนี้เริ่มตกลูกแล้ว แต่ที่พามาวันนี้จะมาดูมะพร้าวกลายกันจ้า นี่คือลักษณะต้นของมะพร้าวกลายนะคะ ให้เห็นเลยเห็นไหม มันไม่เหมือนกับน้ำหอม ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ลำต้นเขาจะเรียวผอมเล็กแบบนี้ เห็นไหม แล้วช่อก้านใบนะคะ จะสั้นไม่ยาวมาก แต่ดูมะพร้าวกายต้นนี้นะคะ หนาเตอะเลยเห็นไหม ใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าตัวเราอีกนะคะ นี่มือเรานะ ดูสิใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วลักษณะใบเขาตรงนี้เห็นไหมคะ ทางเขาจะยาวมาก แล้วก็ใหญ่เป็นเหมือนพูดง่ายๆ แล้วการเปรียบเทียบ คนตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม กับมะพร้าวน้ำหอม ตัวเล็กนิดเดียว ร่างเล็กบอบบาง แต่ถ้าเป็นมะพร้าวกายนะคะ มันจะใหญ่แบบนี้ เวลาที่เราขายแม่พันธุ์ไป จะมี ไป100ต้นจะมีสัก 1-2 ต้นที่มีลักษณะเป็นแบบนี้เราเรียกว่ามะพร้าวกลายนะคะชาวสวนจะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะคะแต่มะพร้าวกลายเนี่ยลูกจะใหญ่กว่ามะพร้าวน้ำหอมปกติแล้วก็น้ำอาจจะไม่หอมเหมือนมะพร้าวน้ำหอมแต่ลูกจะดกเหมือนกันเลยค่ะแต่ลำต้นใหญ่มากเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่จ้ะคือมะพร้าวกลายส่วนอย่างนี้มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะเห็นไหมคะรูปทรงเขาไม่เหมือนกันผอมเพรียว เสมอกันทุกต้นเห็นไหมคะแต่ถ้าเป็นต้นนี้ก็เป็นน้ำหอมนะจ๊ะนี่ เห็นไหม น้ำหอมตรงนี้จะไม่ยาวมาก นะคะจะสั้นเห็นไหมคะแต่ถ้าเป็นมะพร้าวกายเห็นไหมคะยาวมากเลย อ่ะวันนี้ พามาดูเท่านี้ก่อนนะจ๊ะแล้ววันหลังจะพาไปดูสวนอื่นๆถ้าเกิดคนไหนสนใจอยากปลูกมะพร้าวกด Subscribe แล้วก็กดติดตามที่สำคัญกดไลค์ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับทุกๆคนได้รู้ค่ะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะจ๊ะ